อ่ะ สวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวมารีวิวเรื่องของ การปลูกผักบุ้งในตะกร้านิดนึง นะ ผักบุ้งในตะกร้าเมื่อวานนี้ เนี่ย อ่ะสอนกันง่ายๆ สี่ห้านาทีนะ ปลูกผักบุ้ง ผมบอกแล้วการปลูกผักบุ้งในตะกร้า แค่มีถาด นะ ในน้ำมีน้ำ มีถาด อย่างนี้ มีฟองน้ำ มีฟองน้ำที่สำหรับปลูกพืชเอามาลอยไว้ ฟองน้ำกดน้ำไม่ชุ่ม นี่ฟองน้ำกดน้ำไม่ชุ่ม เสร็จแล้ว ทำไงต่อเมล็ดพันธุ์ นี่ เมล็ดพันธุ์แบบนี้ นี่เมล็ดพันธุ์ ผักบุ้ง เราก็มากดเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งเข้าสู่ในนี้ เนี่ยกดไปเถอะหลุมหนึ่งสามสี่เมล็ดสามสี่เมล็ด เนี่ยน้ำก็จะชุ่มนะครับผม ดูให้ดีนะมีถาด มีถาดแบบนี้ใส่น้ำ มีตะกร้าแบบนี้ใส่ฟองน้ำ มีเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งใส่แบบนี้ นะแล้วก็วางอย่างนี้เนี่ยวิธีการปลูกแบบหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าต้องมีธาตุอาหารให้เขานะครับผม ธาตุอาหาร A ธาตุอาหาร B แล้วดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเมื่อคืนนี้ที่ทำถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆดูไหม ได้น้ำฝนเข้าไป ได้น้ำฝนเข้ามาแล้ว ฝนตกไม่ งานก่อสร้างก็ทำ นี่ก็ทำอันนี้หน้าบ้าน นี่ เราก็มี ถัง เก็บน้ำแล้วก็เราก็มีผักบุ้งอ่า มีถังเก็บน้ำแล้วมีผักบุ้งอยู่ด้วย ดูผักบุ้งเมื่อคืนฟื้นขึ้นมาแล้วทำง่ายๆนี่ เอาข้อต่อ พี วี ซี มาต่อขาสามทางธรรมดา แต่ที่สำคัญเราต้องมีผ้าใบที่ เก็บน้ำได้อยู่ มีผ้าใบเก็บน้ำได้อยู่ แล้วก็อย่าลืมธาตุอาหารเสมอ ต้องมีธาตุอาหารให้เขาต้องดูรากเขา เนี่ย สวยงามไหมครับผมราก รากจะขาวเลยเนี่ยรากผักบุ้ง เนี่ยครับผม เนี่ยรากผักบุ้ง นี่ รากผักบุ้งจะขาวสวยเลย เนี่ยการปลูกผักบุ้งหน้าบ้านไม่ทานเองแบบง่ายๆมีแผ่นโฟม นี่มีอ่างน้ำ มีธาตุอาหาร ไม่ยากนะเนี่ยอยู่หน้าบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้าน นะ มี ผักบุ้งในน้ำ เนี่ยเราปลูกไว้จะทำให้สวยหน่อยก็โชว์ได้แล้วหน้าบ้านนะปลูกผักบุ้งได้ นะมีแตงโม นะ มีสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆมีอะไรต้นหอม นี่ต้นหอมก็ปลูกไว้ เราก็ปลูกไปนะฮะเจออะไรก็ปลูกปลูกเข้าไว้ เนี่ยมาดูอีกทีหนึ่ง นี่ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ข้อต่อ พี วี ซี ธรรมดามาต่อเอาผ้าใบขังน้ำสักสิบเซนไม่ต้องเกิน ขังน้ำสักสิบเซน มี เมล็ดพันธุ์ มีโฟมลอยน้ำได้นะมีผักเห็นไหม อ่า ก็ปลูกได้ละปลูกผักบุ้งไว้ทานเอง นี่ เนี่ย ฟองน้ำ สบายไหม แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ นี่ พอฝนตกมาอย่างนี้ด้วยโอ้โหสบายผักขึ้นเต็มนะครับผมโอเคมาปลูกผักบุ้งไว้กินเองเพื่อนนะสวัสดีครับผมเดี๋ยวต้องรีบไปอบรมแล้วครับ